ชื่นชมนะคะวันนี้ลงหน้าหนึ่ง คุณบิณฑ์กับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ ไปเลี้ยงลิงลพบุรีนะคะ ลงหน้าหนึ่งเอ็กไซต์ไทยโพสต์ สองดารา เมื่อวานนี้ก็ไปเลี้ยงลิงอีกแล้วค่ะที่ลพบุรีวันก่อนก็ไปเลี้ยงเมื่อวานก็ไปเลี้ยงอีกนะคะ คุณบิณฑ์กับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะร่วมกับเครือข่ายที่ช่วยเหลือลิงลพบุรีเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ นำทีม ไปที่ศาลพระกาฬแล้วก็พระปรางสามยอดลพบุรี เลี้ยงอาหารลิงกว่าพันตัว เมื่อวานนี้ก็มีผลไม้นานาชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียน เมื่อวานนี้ขนไปหนักมากให้ลิงกิน เนี่ยแหละค่ะ ลิงก็ไม่ได้กลัวคนเลยเนี่ยมันก็อยู่กับคนจนชินเนี่ยนะคะคนที่ใส่หมวกน่าจะเป็นคุณบินนะคะกำลังปอกเปลือกทุเรียนเอาเนื้อให้ลิงกินอยู่นี่ เมื่อวานนี้เอาทุเรียนไปเลี้ยงลิงเพียบเลยนะคะ ลิงนะกว่าพันตัวพอเห็นผลไม้ กระโดดเข้าหากอดผลไม้กอดทุเรียนแน่นเลยทีเดียว และพอมันได้กินทุเรียนมันชอบมาก นะคุณบินบอกว่าเจ้าจ๋อติดใจรสชาติของทุเรียน มันชอบมาก หลังจากที่มันอดอาหารมานานเพราะโควิด -19 ไม่มีคนไปเลี้ยงข้าวหรือเลี้ยงอาหารให้กับมันไม่มีเลย ดังนั้น พอมันได้กินมันดีใจมากอิ่มหนำสำราญนี่ กอดลูกทุเรียนนะบางตัวกอดลูกทุเรียนแล้วนี่ตัวนี้กำลังกินทุเรียน อย่างอร่อยอร่อยว่าอย่างนั้นมันชอบมากมันดมกลิ่นแล้วก็กิน นั่นแหละค่ะประมาณนั้นเลยนะนี่ภาพหน้าหนึ่งเอ็กไซต์ไทยโพสเห็นบรรยากาศได้ขนาดนี้เลยนะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขานะจ๊ะอันนี้ อ่ะเราก็ชื่นชมกันไปใครทำความดีอย่างไรให้กำลังใจกันนะจ๊ะ ให้กำลังใจกัน